สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ตัวเกมมีการอัปเดตใหม่เข้ามาเนาะก็เดี๋ยวคลิปนี้จะพาทุกคนมาดูนะว่าที่เขาอัปเดตเข้ามาใหม่เนี่ยมีอะไรบ้างนะครับผมอะไรก็วันนี้เนี่ยขอแจ้งข่าวไว้ด้วยนะครับทุกคนก็คือหลังจากที่ผมลงคลิปนี้ไปแล้วเนี่ยผมอาจจะไม่ได้ทำคลิปของเกม One Punch Man World แล้วนะครับเอาง่ายๆก็คืออาจจะเลิกเล่นไปแล้วนั่นแหละนะครับผมคลิปนี้อาจจะเป็นคลิปสุดท้ายนะเหตุผลก็คล้ายๆกับหลายๆคนที่เขาเลิกเล่นกันไปนั่นแหละนะทุกคนคือผมไม่ค่อยชอบการตลาดของเกมนี้เท่าไหร่นะทุกคนแล้วก็ไม่ค่อยชอบการดูแลของทีมงานเกมนี้นะทุกคนที่ผ่านมาเนี่ยตลอดหนึ่งเดือนนะครับทั้งๆที่เป็นเกมใหม่นะสิ่งที่เขาควรทำเพื่อเป็น first impression ให้กับผู้เล่นคนใหม่ให้อยากเล่นเกมนี้ต่อไปเนี่ยเขาดันไม่ทำนะทุกคนอะไรที่ควรทำเขาไม่ทำแล้วกว่าจะมาทำเนี่ยมันก็ผ่านมาหนึ่งเดือนแล้วนะครับทำให้เกมนี้ตามความรู้สึกของผมนะมันแทบจะเป็นเกมที่กำลังจะตายแล้วนะทุกคนทั้งๆที่เพิ่งเปิดมาได้ไม่นานเนาะและแน่นอนว่าผมก็ไม่มีไฟที่จะเล่นต่อแล้วนะครับทุกคนก็เลยต้องมาแจ้งข่าวให้กับเพื่อนๆทุกคนที่เล่นเกมนี้อยู่นะว่าผมอาจจะไม่ได้ลงเกมนี้ต่อแล้วนะครับแต่ก็ไม่แน่นะครับถ้าเกิดว่ามันมีกิจกรรมใหม่อะไรเข้ามาเนี่ยผมก็อาจจะมาอัปเดตให้ดูบ้างนิดๆหน่อยๆนะทุกคนแต่ว่าอาจจะไม่ได้ลงเป็นคลิปหลักๆเหมือนที่ผ่านมาแล้วนั่นเองเนาะโอเคก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวทีนี้เรามาดูอัปเดตกันดีกว่านะครับผมว่าวันนี้เนี่ยเขาอัปเดตอะไรใหม่ๆเข้ามากันบ้างเนาะเพื่อนๆกำลังหาร้านเติมเกม One Punch Man World ในราคาถูกและปลอดภัยอยู่ใช่ไหมงั้นตรงนี้ Richman Shop No หนึ่งเรื่องเติมเกมเติมเกม One Punch Man World ในราคาคุ้มๆปลอดภัยการันตีผู้ติดตามในไลน์มากกว่า ห้าแสน คนถูกกว่าเติมเองแน่นอนเพียงแค่แอดไลน์ แอท richman shop ก็สามารถเติมเกม One Punch Man World ในราคาถูกๆเร็วทันใจตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงต้องที่ Richman Shop เท่านั้นอย่างแรกเลยนะครับเข้ามาดูที่ตู้กาชานะครับทุกคนตอนนี้เนี่ยก็มีตู้จำกัดเวลานะครับของฟูบุกิมาให้เราสุ่มเนาะรวมถึง Impression Arm ของฟูบุกิด้วยนะครับและก็ที่อัปเดตเพิ่มเข้ามานะครับก็คือตอนนี้นะในตู้เนี่ยเขาจะมีการบอกแล้วว่าตอนนี้เหลืออีกกี่ครั้งนะครับเราถึงจะได้การันตีเนาะอย่างตู้ Atomic Samurai ของผมเนี่ยก็เหลืออีก สามสิบสอง ครั้งนะครับผมก็จะการันตี เอส เอส อาร์ นั่นเองหรือจะเป็นตู้รับสมัครทั่วไปนะครับของผมก็เหลืออีก ยี่สิบเจ็ด ครั้งเนาะก็จะการันตีนะครับตอนนี้ก็สามารถดูได้แล้วนะและก็อย่างที่ได้บอกไปตอนนี้เราสามารถดองโลข้ามตู้ได้แล้วนะครับผมอย่าง Atomic Samurai ของผมเนี่ยอีก สามสิบสอง ครั้งผมจะได้ Atomic Samurai แน่นอนเพราะว่า หกสิบ โลก่อนหน้านี้เนี่ยผมสุ่มไปแล้วนะแล้วก็ได้เป็น Meta Knight มานะครับฉะนั้นสุ่มอีก หกสิบ โลเนี่ยเราก็จะได้ตัวหน้าตู้นี้แบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เนาะฉะนั้นถ้าผมสุ่มต่อไปยังไงก็ได้แน่นอนนะครับแต่ถ้าผมไม่สุ่ม Atomic Samurai นะครับแล้วก็รอตัวละครใหม่ในตู้ถัดไปเนี่ยโลตรงนี้ผมก็สามารถดองไปในตู้ถัดไปได้นั่นเองนะแล้วก็ถ้าผมสุ่มจนครบเนี่ยผมก็จะได้ตัวหน้าตู้แน่นอนอะไรประมาณนั้นนะทีนี้อันต่อไปก็คือ quest รายวันนะครับทุกคน quest ที่มันเป็นไดอารี่สีเขียวอันนี้เนาะปกติเนี่ยเราจะได้ทุกวันอยู่แล้วเวลาตีห้านะครับแต่ว่าก่อนหน้านี้ของรางวัลเนี่ยจะไม่มีเหรียญเงินฮีโร่นะครับทุกคนอ่าแต่ว่าพออัปเดตรอบนี้เนี่ยเขาก็เพิ่มเข้ามาให้แล้วนะครับซึ่งจริงๆเนี่ยเขาควรจะเพิ่มมาให้ตั้งแต่วันแรกที่เกมเปิดแล้วนะฮะเอามาเพิ่มหลังจากที่ผ่านไปหนึ่งเดือนซึ่งคนเขาเลิกเล่นกันไปหมดแล้วเนี่ยเพิ่มมาตอนนี้ก็ไม่น่าจะช่วยให้มันดีขึ้นอะไรขนาดนั้นนะครับทุกคนแต่ว่ามันก็ดีสำหรับคนที่ยังเล่นอยู่เนาะเออเพราะว่าเราก็จะได้ ช่องทางในการหาเพชรที่เพิ่มมากขึ้นนั่นเองเนาะก็ได้วันละหนึ่งร้อยเพชรเนี่ยอย่างน้อยก็ยังดีกว่าไม่ได้อะไรเลยเหมือนกับที่ผ่านมานะครับทุกคนต่อไปนะครับในส่วนของบัตรรายสัปดาห์เนี่ยก่อนหน้านี้ก็จะเป็นตั๋วกาชาสีม่วงเนาะซึ่งมันเป็นตู้กาชาทั่วไปนะครับแต่รอบนี้เนี่ยเขาเปลี่ยนใหม่แล้วนะครับผมถ้าใครที่ซื้อเป็นแพ็ครายสัปดาห์นะครับผมเราก็จะสามารถได้ตั๋วตู้ limited เนี่ยวันละหนึ่งใบแล้วนั่นเองเนาะก็ซื้อหนึ่งครั้งนะครับอยู่ได้เจ็ดวันเนาะเพื่อนๆก็จะได้ตั๋วตู้ limited เนี่ยสัปดาห์ละเจ็ดครั้งนั่นเองนะใครที่อยากจะดองตั๋วนะครับผมไว้สุ่มตู้ถัดๆไปเนี่ยก็เติมแพ็คนี้ได้เลยนะอันนี้เนี่ยคือคุ้มกว่าที่ผ่านมาแน่นอนนะครับต่อไปในส่วนของโทเค็นอาวุธนะครับผมก่อนหน้านี้จะมีของทัตสึมากิด้วยเนาะตอนนี้เขาเอาออกไปเรียบร้อยแล้วนะครับทุกคนเหลือแค่ของ Atomic Samurai เท่านั้นนะแล้วก็อีกอัปเดตหนึ่งนะครับก็คือเขาจะเปลี่ยนคำอธิบายของ Impatient Arm ของ Atomic Samurai นะครับทุกคนเขาจะเปลี่ยนจากท่า Kendo อี ไอ นะครับเป็นคำว่าท่าชักดาบ อี ไอ แทนนะครับซึ่งอันนี้ผมก็ไม่ได้มีตัวละคร Atomic นะครับผมก็เลยไม่ได้มีรายละเอียดให้ดูนะว่าเออมันเปลี่ยนตรงไหนยังไงนะครับแต่ว่ามันเป็นคำอธิบาย skill นั่นแหละเนาะแค่เปลี่ยนชื่อท่าใหม่ให้มันถูกต้องมากขึ้นแค่นั้นเองนะครับผมและอัปเดตต่อไปนะครับก็คือในโหมด Super Battle Vortex นะครับของรางวัลที่เราได้ของแต่ละ rank เนี่ยเขาก็เพิ่มให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะก่อนหน้านี้จะได้น้อยกว่านี้นะครับทุกคนอ่าในบาง rank เนาะมันจะได้น้อยมากๆนะครับแต่ว่าตอนนี้เขาเพิ่มของรางวัลให้แล้วเนาะก็น่าเล่นมากขึ้นเนาะสำหรับโหมดนี้ก็เป็นอีกช่องทางหนึ่งที่เราสามารถหาเหรียญเงินเพื่อรอเอาไว้สุ่มกาชาในตู้ถัดๆไปได้นะครับผมแล้วก็อัปเดตสุดท้ายนะครับก็คือกิจกรรมใหม่นั่นเองนะครับทุกคนในที่สุดก็มาสักทีนะคือมันควรจะมาตั้งนานแล้วนะครับแต่เขาก็ไม่เอาเข้ามาสักทีนะกิจกรรมที่เอาเข้ามาก่อนหน้านี้ก็กิ๊กก๊อกมากนะครับแทบจะไม่ได้ทำอะไรเลยเนาะแต่ว่าตอนนี้เนี่ยเออในที่สุดก็อัปเดตเข้ามาแล้วแต่ก็มีแค่กิจกรรมเดียวอยู่ดีนะก็ยังดีกว่าไม่มีอะไรเหมือนที่ผ่านมานะครับทุกคนสำหรับกิจกรรมใหม่นี้นะครับผมก็ชื่อว่ารวมพลแคมป์สุดหรรษานะครับของรางวัลที่ได้เนี่ยบอกเลยว่าเยอะมากนะครับทุกคนถ้าเกิดว่าใครอยากจะเล่นเนาะก่อนอื่นเลยเพื่อนๆก็ต้องไปรับ quest ก่อนนะครับมันจะมี quest ที่รับได้โผล่ขึ้นมาเนาะเราก็ไปรับ quest อะไรให้เสร็จเรียบร้อยนะครับผมแล้วทีนี้เราก็ต้องไปเล่นกับ เอ็น พี ซี ที่อยู่ป่าชานเมืองของเมือง F นะครับอ่ามันก็จะมีเป็นรูปอีเวนต์สีเขียวๆแบบนี้เลยเนาะถ้าเกิดว่าเราอยากเล่นเนี่ยเราก็ต้องเดินไปคุยกับ เอ็น พี ซี คนนี้นะแต่ว่าก่อนที่เราจะไปดูวิธีการเล่นนะครับกิจกรรมนี้เนี่ยเราต้องใช้ตั๋วในการเล่นด้วยนะทุกคนซึ่งตั๋วเนี่ยเราสามารถหาได้จากแคมเปญคำขอนะอ่าใครอยากได้ตั๋วไปเล่นเยอะๆเนาะเราก็เข้ามาดูที่แคมเปญคำขอได้เลยแต่ว่าไม่ใช่ทุกด่านนะทุกคนที่จะสามารถได้ตั๋วนะสำหรับวิธีการหาตั๋วนะครับเพื่อนๆจะต้องเลือกเล่นด่านที่มันมีคูปองแบบนี้เท่านั้นนะครับทุกคนไอ้คูปองเขียวๆนี่แหละนะแล้วอันนี้มันก็เป็นด่านแบบสองเท่าเนาะด่านแบบห้าเท่าก็มีเหมือนกันนะครับถ้าเกิดว่าเราอยากจะได้เยอะๆนะครับนี่เลยก็เลือกเล่นด่านห้าเท่าที่มันมีตั๋วแบบนี้นะครับผมและเวลาที่เรามีตั๋วแบบนี้เนาะอยากจะ ได้เยอะมากขึ้นก็แนะนำว่าให้เล่นแบบสร้างทีมนะครับทุกคนแล้วก็กดสร้างห้องเนาะให้คนอื่นเข้ามาเล่นด้วยนะครับหรือถ้าใครแชร์ได้นะครับอ่ามีให้เราแชร์เนี่ยเราก็สามารถแชร์ไปให้เพื่อนของเราเล่นด้วยเหมือนกันเนาะยิ่งมีเพื่อนเยอะแล้วก็ช่วยกันแชร์เนี่ยก็จะหาตั๋วได้เยอะมากขึ้นนั่นเองหรือเพื่อนๆจะเข้ามาเล่นที่คำขอทีมก็ได้นะครับทุกคนอ่าในคำขอทีมเนี่ยอย่างอันนี้นะครับเห็นไหมก็จะมีคนส่งเข้ามาให้เราเล่นแบบนี้เรื่อยๆนะครับแล้วก็รอ refresh ดูนะครับว่าเออมีด่านใหม่ๆอะไรแบบนี้แล้วก็มีตั๋วเนี่ยมาให้เราเล่นด้วยหรือเปล่านะวันหนึ่งก็สามารถเล่นได้วันละสามรอบเนาะถ้าอยากเล่นได้เยอะมากกว่านั้นเนี่ยก็ไปซื้อตั๋วเพิ่มเติมในร้านค้ามาเล่นได้นะครับทุกคนโอเคเดี๋ยวทีนี้เราก็มาดูวิธีการเล่นอีเวนต์กันนะครับหลังจากที่เราไปหาตั๋วในแคมเปญคำขอมาแล้วเนาะถ้าเพื่อนๆหามาได้เยอะๆแล้วนะครับก็ warp มาที่ป่าชานเมืองนะครับแล้วก็มาคุยกับ เอ็น พี ซี ประจำอีเวนต์ได้เลยนะแล้วทีนี้เวลาที่เราจะเล่นเนี่ยมันจะเป็นการเปิดภาพแล้วก็จับคู่ภาพนะครับทุกคนอ่าเดี๋ยวผมกดเข้ามาให้ดูเนาะนี่มันก็จะเป็นแบบนี้นะครับเวลาที่เพื่อนๆเข้ามาเนี่ยรอบแรกมันจะหงายการ์ดให้เราดูก่อนนะครับว่าเออแต่ละใบมันมีหน้าตาเป็นยังไงบ้างนะครับซึ่งเราจะต้องจำไว้นะครับผมหรือถ้าเกิดว่าให้ผมแนะนำเนี่ยก็คือแคปภาพเก็บไว้ก็ได้นะครับทุกคนตอนที่เราเข้ามาใหม่ๆเนาะแนะนำว่าให้แคปภาพเก็บไว้นะครับเนี่ยจังหวะนี้เห็นไหมครับคือเราแคปภาพเก็บไว้เลยนะแล้วพอมันคว่ำการ์ดเนี่ยมันจะไม่มีการปรับเปลี่ยนตำแหน่งอะไรทั้งนั้นนะครับเราสามารถดูจากภาพที่เราแคปไว้นะครับแล้วก็มานั่งจับคู่ได้เลยเนาะก็จับคู่ให้มันถูกนะครับเราเปิดการ์ดหนึ่งช่องเนี่ยเราต้องเสียตั๋วสามสิบห้าใบเนี่ยทุกคนแล้วการ์ดเนี่ยมันไม่ได้มีแค่ใบเดียวไงเออในหนึ่งกระดานเนี่ยมันมีเยอะมากๆนะครับฉะนั้นเราก็ต้องมานั่งคำนวณกันนะครับว่าเออเปิดหนึ่งช่องเสียสามสิบห้าใบนะครับแล้วเปิดหมดนี้ต้องใช้ตั๋วทั้งหมดเท่าไหร่นะครับผมแล้วทีนี้เราก็ไปฟาร์มมาเลยนะครับจากแคมเปญคำขอเนาะฟาร์มมาเยอะๆนะครับแล้วพอเราเปิดการ์ดในกระดานนี้หมดแล้วนะครับทุกคนเราถึงจะปลดล็อกรอบที่สองนั่นเองนะซึ่งในแต่ละรอบเนี่ยถ้าเราเปิดจนครบเนาะเราก็จะได้ของรางวัลตามที่เห็นอยู่ตรงนี้เลยนะครับซึ่งโดยรวมแล้วนะครับถ้าเราเปิดจนหมดจนถึงรอบที่สิบนะครับของรางวัลโดยรวมแล้วก็คือค่อนข้างเยอะมากๆนะทุกคนได้ทั้งเหรียญเงินเนาะเอาไว้สุ่มตู้กาชาได้นะครับรวมถึงเจจำนงนะครับที่สามารถสุ่มได้แต่อันนี้ก็อยู่ที่ดวงเนาะถ้าดวงดีก็อาจจะได้เลเวลสองเลเวลสามได้นะครับทุกคนแล้วก็มีตั๋วกาชาปกติอีกประมาณห้าใบนะครับผมโดยรวมแล้วของรางวัลก็ค่อนข้างเยอะอยู่นะครับผมก็แวะมาเล่นกันได้เนาะห้ามพลาดนะครับอย่างอันนี้ผมเหลือตั๋วอยู่หนึ่งร้อยห้าใบนะครับก็น่าจะเปิดได้สักสองอันเนาะนี่นะครับก็เปิดให้ดูเนาะในการเปิดแต่ละครั้งเนี่ยเราก็จะได้ของรางวัลเพิ่มเติมมาด้วยนะเห็นไหมเล่นประมาณนี้แหละง่ายๆนะครับทุกคนมันยากตรงที่เราต้องไปฟาร์มตั๋วนั่นแหละที่มันฟาร์มยากนะครับต้องใช้พลังงานในการฟาร์มเยอะมากๆนะทุกคนกว่าจะได้ตั๋วมาเปิดจนครบเนาะยังไงก็อย่าลืมแวะมาเล่นกันด้วยนะครับผมโอเคหลักๆก็จะมีประมาณนี้นะครับทุกคนสำหรับการอัปเดตใหม่ของวันนี้นะครับใครที่ยังเล่นเกมนี้อยู่นะครับก็น่าจะชอบกันเนาะสำหรับการอัปเดตครั้งนี้นะครับแต่โดยส่วนตัวแล้วผมก็น่าจะไม่ได้มาเล่นต่อแล้วนะครับทุกคนหรืออาจจะเล่นบ้างนะครับแต่น่าจะอยู่ได้ไม่ยาวนะอีกสักพักก็น่าจะเลิกเล่นแล้วนะครับผมโอเคสำหรับวันนี้ก็เอาไว้ประมาณนี้แล้วกันนะครับก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆทุกคนได้นะถ้าเพื่อนๆชอบก็ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้ผมด้วยเนาะวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเดี๋ยวมาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ